มาชมไฮไลท์การแข่งขันของน้องบีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ของเรา ที่เพิ่งแข่งจบลงไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กคนสวย ปีนี้ผลงานของน้องบีม พิมพิชยาดีมากๆเลยค่ะ สมกับฉายาราชินีบีหลัง ผลงานในทีมชาติก็ดีมากๆ และผลงานในฤดูกาลล่าสุดในการเล่นให้กับชวรินทร์น้องบีมก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ เอส เอส ซี พลัมเบิร์กชวรินทร์คว้าแชมป์ ปีนี้น้องบีมย้ายมาเล่นให้กับนองซี่ ลีกของฝรั่งเศสค่ะ สีประจำสโมสรก็คือสีชมพูค่ะ เขาบอกว่าคือกำแพงกุหลาบ สโมสรนี้ก็เป็นสโมสรเก่าแก่นะคะ ก่อตั้งมาประมาณ หกสิบ ปีแล้วค่ะ แมตช์ถัดไปน้องบีมจะลงสนามอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ เมื่อคืนนองซี่ก็เป็นเกมที่ไปเยือนเลอคาเน็ตค่ะ เป็นเกมนอกบ้าน มาในเสื้อสีชมพูค่ะ เริ่มต้นเกมมาน้องบีมลงเป็น line up และน้องบีมเสิร์ฟไปแล้วค่ะ ยังคงเสิร์ฟดีเหมือนเดิมนะคะ โอ้แต่ว่าด้วยความสูงค่ะ ตีมาแบบดีมากๆเลย
เออมุมกล้อง นะนัดนี้
ตอนนี้เสมอกันที่หนึ่งเท่ากันค่ะ
คาเน็ตนะฮะน่าจะเป็นมุม มุมกล้อง เมืองแบบเจริญเจริญหน่อย
เอาแล้ว
นะ
under แล้วเซตแล้ว แล้วก็ขึ้นไปตีเบอร์สิบแปด
อ่าขึ้นนำอยู่นะเลอคาเน็ต
สวมเสื้อสีน้ำเงินโหดจังเลยค่ะ เลอคาเน็ตไม่ธรรมดาค่ะ ขึ้นนำไปก่อนเลย สองหนึ่ง เอาได้แต่ตีป้ายไปค่ะ เอาคาเน็ตหรือคาเน็ตนะ
หักมาค่ะ
<laughs> น้องบีมขึ้นไปตีค่ะ ทัชเอาออกไปเป็นแต้มค่ะ ตามมาเป็นสองเท่ากัน แม้แมตช์ก่อนหน้านี้นี่น้องบีมคว้า เอ็ม วี พี ค่ะ แล้วก็ทำแต้มไปให้กับทีมเยอะมากๆเปอร์เซ็นต์การบุกก็เยอะเลยทีเดียวค่ะ
อ่าค่ะตั้งมาแล้วเอ้ยอ่ายังไง เก็บมาค่ะน้องซี่แล้วโซะมาไปไหนคะ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า มาชมกันต่อค่ะ โดนนำไป สามสอง บอลแรกไม่ดีค่ะ
มาค่ะ
เซตให้น้องบีมตีประคองไป
บีม ได้นะฮะ
เอาเป็นโอกาสของสีน้ำเงินบุกสีชมพู
แพนเค้ก
รับไม่ทันค่ะ
เอาเอาเอา
บอลลงไปแล้ว
จะลงแล้ว
โอ้
สี่ต่อสองค่ะไหลไปแล้วค่ะเลคาเนต
คาเน็ตขึ้นนำไปสี่สอง
และเหมือน สี่ต่อสามค่ะเสิร์ฟมาค่ะน้องซี่รับมาค่ะ
อ่ะ สามต่อสี่ค่ะ เสร็จแล้วนานบีหลังเขาขึ้นไปตี
คาเนตแล้วตี บีมยังเก็บได้แล้วส่งให้
และหัวเสาของสีชมพู ตีทะลุบล็อกลงไป
ตามมาเข้า
สี่เท่ากันค่ะ เสิร์ฟไปแล้ว บอลแรกไม่ดีกลายเป็นเสิร์ฟเอสค่ะ น้องซีขึ้นนำ ห้าสี่ เอ้าเสิร์ฟไป
เสิร์ฟมาค่ะ ตั้งมาค่ะแล้ว
under ขึ้นไปตี
ปึ้ง
ขุดไม่ขึ้นค่ะ ห้าเท่ากัน โอ้ย สีน้ำเงินก็เก่งเหมือนกันนะคะ คาเน็ต เลือคาเน็ต
โซะมาตีเด้งมา
อ่ะเป็นแต้มของเพื่อนน้องบีมค่ะ หกต่อห้า แนนซี่เสิร์ฟไป
มาค่ะ
น้องซี่แนนซี่
ตั้งมาแล้วตี
อ่านยังไงก็ได้นะคะไม่ต้องดราม่าค่ะ
เก็บได้ค่ะแนนซี่เซตมาแต่ส่งอีกเสาหนึ่งค่ะ
โอ้ เคาะลงไปค่ะ เจ็ดต่อห้า อ่ะ หกต่อเจ็ด ให้เพื่อนเสิร์ฟบ้าง เซตแล้วขึ้นไปตี โอ้ ล็อกเอาค่ะ อ่ะ มาชมกันต่อตอนนี้ เจ็ดต่อแปดค่ะ คาเนตเสิร์ฟมา เอาจ่ายแต่หัวเสาจ่ายน้องบีมบ้างสิจ้าหลอน มา เดี๋ยวเจเล็กก็วิบเอาลาวละ เก้าต่อเจ็ดค่ะ เอาโดนบุกมา งัดขึ้นค่ะ แล้วก็นั่นแหละบอลที่ต้องแก้ ก็ให้น้องบีมนั่นแหละ แล้วน้องบีมตีประคองไปก็ออกไง แหม อ่ะ น้องบีมอีกครั้งหนึ่งนั้นเจอจ่ายสวยๆให้บีมบ้างเซ่
แก้ไม่ได้อ่ะ ต้องแก้แล้วอ่ะ
สิบแล้วค่ะ แม้ฤดูกาลที่ผ่านมานะ ตอนไปเล่นเยอรมันใหม่ๆค่ะ อุ้ย คนไทยบ่นกันจมเลย ว่าแหม เมื่อไหร่เธอจะจ่ายบีมสักที เมื่อไหร่เจอจ่ายบีมสักที แหม จ่ายน้องบีมเราเยอะๆหน่อยอ่ะ ทุกลูกเลยยิ่งดี เอา แล้วกัน อ่า ลิฟ under ให้หัวเสาค่ะ แล้วก็ฟาดลงไป สิบเอ็ดต่อเก้าค่ะ น้องซี่ยังขึ้นนำอยู่ เสิร์ฟแล้ว เอาเซต สีน้ำเงินเบอร์สิบแปดอีกแล้วค่ะ บุก อ้าว เป็นแต้มค่ะ สูงมากเลยนะคะ เจ๊เล็กยังจำเพื่อนน้องบีมไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหัวสมองค่อนข้างจะมึนๆนะคะ จำได้คนเดียวนั่นก็คือ โคโนวิด โคโลวิด อะไรนั่นแหละ เอา สิบสองสิบ เอาอีกแล้ว บุกมาอีกแล้ว เอางัดขึ้นมาค่ะ เซตแล้วให้หัวเสาตีไป แล้วก็ และก็ยิกไม่ทันค่ะ ไล่กวดไปแล้วมันไม่ทันค่ะ สิบสี่สิบเอ็ด เสิร์ฟแล้ว โอ้ บอลแรกไม่ดีค่ะ เอา under หัวเสาขึ้นไปตี ยังติดบล็อกอยู่ เอาเกี่ยวไว้ แล้วก็บุกกลับสิ บุกกลับไม่ได้ค่ะ เอาเซต อืม ขึ้นไปตี ยังรองทัน เอาจ่ายไม่จ่ายหัวเสาค่ะ เอา น้องบีมตั้ง แล้วก็น้องบีมตี ยังโดนบล็อกอยู่ ทีนี้ under ให้หัวเสาฟาดลงไปค่ะ สิบห้าสิบเอ็ด อืม สวยนะจ๊ะหล่อน เอาเสิร์ฟไปค่ะ สิบหกสิบสองแล้วนะ นานเขาตีมาเบาๆ เอาใจน้องบีมค่ะ สำเร็จค่ะ สำเร็จค่ะ จ่ายย้อนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้องบีมก็ตีได้ดีแหละ นั่นหลังแอนเลย อืม
Les mains pour
สิบเจ็ด สิบสอง ตอนนี้คะแนนเริ่มทิ้งห่างค่ะ
couper cette
ห่างไปห้าแต้มแล้ว แม้สิบเจ็ดลบสิบสองมันก็ต้องห้าแต้มสิเจเล็ก โอ้ เอ้า
C'est défendu.
อ้อมเสาไปแล้วค่ะ หนีอีก สิบแปด สิบสอง เอาเธอไล่ให้ทัน เธอไล่ไม่ทันก็หนีไปอีกหนึ่งแต้ม สิบเก้า สิบสอง
Les trois dernières saisons.
อ้าว คาเนตเสิร์ฟมา
Elle revient à sa sortie.
<laughs> คาเนต เจเล็กเปลี่ยนชื่อทีมให้แล้วค่ะ แหมตั้งชื่อทีมมาไม่เป็นมงคลนะคะ เลอคาเนต คาเนตกับคาเนตก็คือตายคาเนตไง
Allez, convoité pour euh,
<laughs> เริ่มขิงนิดๆค่ะอ่ะ
ramener le, le ballon en réception vers l'intérieur du terrain.
น้องเบอร์สิบ แปดกระโดดไม่ค่อยขึ้นเหรอจ๊ะ ธรรมดาแล้วค่ะ สูงมากๆ จะให้กระโดดสูงไปไหนเล่า
Entre les deux réceptions.
สูงนิดหน่อยก็พอแล้ว โอ้ เริ่มไล่มาแล้วค่ะ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด เอานาน แหมตัวเล็กเปรี้ยวจี๊ดเลยทีเดียวค่ะ
Au service pour les Bretagne.
หัวเสาของน้องซี่ น้องบีมเสิร์ฟค่ะ และน้องบีมเสิร์ฟ ace ค่ะ
Robinson d'un côté, côté Cochran de l'autre, en effet.
เสิร์ฟดี ตลอดเลยอ่ะ
Ça va vite pour euh,
<laughs> วันนี้ติด กิฟมาแบบสวย
Vandoeuvre Nancy. Cockram cette fois
ฉ่ำๆ สวยฉ่ำๆจ้า
à la réalisation. Des fautes grossières.
อ้าวยี่สิบสาม
Euh...
สิบสี่ ค่ะ ยังคงเสิร์ฟดีเหมือนเดิม แล้วก็เป็นแต้มค่ะ ขึ้น set point อ้าว น้องบีมเสิร์ฟต่อ โชว์ ace อีกสักลูกสิลูก
Il a paralysé,
อ้าวพิมพิชยาเสิร์ฟไป
bloqué Ce n'est pas la
และ และ และเบอร์สิบแปดอีกแล้ว ตีไม่ผ่านบล็อก เริ่มโดนจับบล็อกแล้วล่ะจ้า อ้าว เขาหวดมาค่ะ เป็น สิบห้า ยี่สิบสี่ ยังคงเป็น set point และเธอก็เสิร์ฟออกไปค่ะ
La capitale.
ท่าทางเธอจะขี้ เกียจเล่นแล้ว
Vraisemblablement, c'est la, la jeune
มา ต่อ กันด้วยเซตที่สองเลยค่ะ
d'Ottawa qu'on a vu un peu dépassée au contre par euh,
เอา โอ้โห บอลมันล้นแล้วก็ป้ายไปเลยค่ะ
Elle a pris euh, tout le monde de court avec euh, cette première main.
อ่ะ แต้มแรกเป็นของคาเนต ไปก่อนค่ะ เอาขึ้นมาหนึ่งเท่ากันค่ะ น้องบีมไปอยู่ปลากโน้นแล้ว ปลากโน้นมันไกลแหละ มองไม่หนัดแหละ หนึ่งเท่ากันค่ะ เสิร์ฟดี เอาทีนี้รองให้ทันที่น้องบีม under มาหัวเสาขึ้นไปตีค่ะ สองหนึ่ง
Bout des doigts pour euh, Marie. On est obligé de chercher de l'agressivité, de, de l'intensité, parce qu'on l'a
อ่า เพื่อนน้องบีมเสิร์ฟ สามสองแล้ว
que la réception euh,
เอา เซต
est tenue euh, du côté d'Andoperino.
โอ้เคาะมาอย่างนี้รับสบายเอาน้องซี่บุกอีกครั้งหนึ่ง
Ça part très très vite en ensuite.
อืม
Mais
เอาเอา เอา
faut quand même
จัดเซ เอาเซตให้
réussir un certain nombre de services.
น้องบีมค่ะ สวยสวยแจ่ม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 ค่ะ นั้นมีภาพช้าค่ะ
La ligne, mais ça l'a pas beaucoup embêté.
นั้นภาพช้าไปสักสามดอกไป
Trouver une somptueuse petite diagonale.
เลย <laughs> สี่สอง
quatre cent mille followers sur les divers réseaux sociaux.
เพื่อน น้องบีมเสิร์ฟต่อ มาแล้ว
Instagram, en effet. Euh, faire
ขึ้นไปตีเอ้า
quelques influenceurs.
รองให้ทัน เซตย้อนหลังให้น้องบีมแหมจังหวะไม่ดีค่ะ ตีติดเน็ตไป ไม่ใช่ติดเน็ตค่ะ ติดบล็อกหรือติดเน็ตนั่นแหละ เจเล็กตาไม่ดีนั่นนั่น มีภาพช้าให้ดู อ่ะ ยังนำอยู่แต้มหนึ่ง เซตให้น้องบีมสวยๆสิ นั่น เขาเซฟบล็อกได้ค่ะ เจอสวนกลับหรือเปล่า สวนกลับมาค่ะ สี่เท่ากัน แหม น้องบีมเสิร์ฟ อ่ะ มาชมเกมเสิร์ฟของบีมกันดีกว่า
Banque Istanbul, mais dans l'équipe euh,
โอ้ สีน้ำเงินเคาะ
plutôt dans le centre de formation du prestigieux club turc.
ใส่มือบล็อก ตีใส่บล็อก <laughs> เธอตีใส่บล็อกทำไมเล่า เธอตีให้มันทะลุบล็อกสิ น้องบีมเสิร์ฟต่อค่ะ หกสาม สวยๆ น้องบีม สวยๆ สวยๆ เอาเซตของหลังมา รับไว้ได้ค่ะน้องซี่ อ่ะ ตีไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่อ่ะ อืม เดี๋ยวส่งพี่ผู้ไปเซตเลยนี่ <laughs> ไปเจ็ดสามแล้วค่ะ และยังคงเสิร์ฟอยู่ นั่น เขาตีแต้มนี้เป็นแต้มค่ะ ไล่มาละ สี่ต่อเจ็ด ไล่แบบห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ
De confiance à la pointe
นั่น โอ้ แต้มนี้พันพลือลาวอ่ะ เป็นแต้มของคาเนตค่ะ ห้าต่อเจ็ด เอ้า แหม เมื่อกี้นำอยู่ตั้งเยอะ อืม ทุบไปยังติดบล็อก ทีนี้ โดนสวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอ้า รับสบาย ตีเบาๆอย่างนี้รับสบายอยู่แล้ว อืม เป็นแต้มค่ะ อ่า แปดต่อห้า เอาเซตสามเมตร โดนบล็อกค่ะ กำแพงกุหลาบบล็อกดี <laughs> เก้าต่อห้า เสิร์ฟแล้ว ดีนะคะ ทีมเจ้าบ้านเขาใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ เลยได้ใส่เสื้อสีชมพูค่ะ ดูง่ายนิดนึงสีมันตัดกันดี เอาบุกไป อู้หูย กำแพงสีน้ำเงินเขาก็บล็อกดีเหมือนกันค่ะ เอาหกต่อเก้า เสิร์ฟมาแล้ว เอาบอลสองไปเลย <laughs> สิบต่อหก เสิร์ฟไป อืม under ตั้ง อ้าว อย่างนี้รับสบาย เอาเซตแล้ว ขึ้นไปตี หัวเสาทุบฝังค่ะ อ้าว พันพรือ เป็นแต้มของเลอคาเน็ตนะคะเมื่อกี้ เอาอีกครั้งหนึ่งเพื่อนน้องบีมขึ้นไปหวดค่ะ อ่ะ สิบเอ็ดเจ็ด ยังไง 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 เธอบุกได้ไหมนั้น <laughs> หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบค่ะ สิบ สองเจ็ด
Et bloc.
นั่น เป็นน้องบีมบล็อกได้ค่ะ
Polovic. cinq points d'avance déjà pour euh,
นั่น
le V N.
Des solutions.
ตัวเล็กแล้วไงอ่ะ เธอตัวใหญ่แล้วไงอ่ะ
Turc également, dix-huit ans également.
เอาหวดไป เอา แนนซี่รองทัน แล้วบีมอีกครั้งหนึ่ง
On en parlait hein, tout à l'heure, du Volero qui est extrêmement jeune.
เป็น แต้มจ้า ใส่สกอร์ได้เลยถ้าน้องบีมขึ้นน่ะ
Sur le terrain, mais cette fois,
แหมเจ๊เล็กก็พาขางานให้น้องบีมนะคะ
Popova qu'on avait déjà vu euh,
<laughs> มัน ก็มีบ้างพลาดบ้างแหละใครมันจะตีได้ร้อย
précédente. Le premier point à régler, c'était
เปอร์เซ็นต์เล่าสิบสามเจ็ดค่ะ
de faire montre de
แหมเจ๊เล็กก็เสียงไม่ค่อยมีนะคะ นอนน้อย พักผ่อนน้อยค่ะ ช่วง ช่วงลีกนี่มันลำบากนิดนึง
Alina Popova à l'attaque.
ดูทุกลีกอะ อยากดูซะทุกคู่ด้วย เอา แล้วกันเป็นแต้มของคาเน็ตไปค่ะ
Kokram obligé de pousser cette balle.
แปดสิบสาม แต่ว่าก็ห่างเยอะนะ สบายสบาย อ้าว เพื่อนน้องบีมตียังไม่ลงยังไม่ตาย แต่ว่าตายแล้วค่ะ ตอนนี้ตายสนิทเลย สิบสี่แปด เอากระโดดเซิร์ฟ นั่น ปุ้งมา
Ça fait six points d'avance
บอลแรกไม่เข้าค่ะ
le V N V B.
และทำได้ไหม เอาเซตแล้วหัวเสา ตีไม่ถนัดค่ะ ปัดไปก็เป็นแต้มค่ะ แก้ปัญหาดี น้องคนนี้แล้วค่ะ ผมที่เหมือนกับหมูหยองน่ะ อืม เป็นแต้มของเลอคาเน็ตบ้างค่ะ โอ้ไล่มาเยอะ เก้าสิบห้า แล้ว เอาบอลแรกไม่ดี ทำได้ไหม น้องหมูหยองน่ะ ทำได้ค่ะ สิบหกละค่ะ
Et qui fait forte impression.
เดี๋ยววันธรรมดานี่เจ๊เล็กจะไปนั่งท่องนะคะ ชื่อเพื่อนน้องบีมนี่เบอร์
Réceptionneuse assez particulier car elle est assez petite, un mètre soixante-seize seulement pour euh,
สี่นี่ เพราะว่าถ้าพูดตอนนี้ นี่เดี๋ยวผิดค่ะ
l'américaine, mais euh,
มึน
elle compte bien ce déficit. Un jump assez impressionnant.
เอาแต้มเริ่มไปแล้ว เริ่มไหลแล้ว นี่จังหวะ
Et un nouveau point du côté euh,
ตีของน้องบีมลืมภาคให้ดูน่ะ
du V N V B pour euh, Pimpichaya Kokram.
ทำไป ได้หลายแต้มนะเธอน่ะ
Ça déjoue du côté qui cherche euh,
อ่ะ สิบเจ็ดเก้าเอา
la meilleure combinaison, mais qui ne parvient pas à la trouver pour le moment.
โอ้ตีลงหลังค่ะ พื้นที่ว่างข้างหลัง เอาเสิร์ฟมาแล้ว สิบสิบเจ็ด ควีนบีมอีกครั้งหนึ่งกดหายค่ะ บอกแล้วว่ากดหายกดหาย ขึ้นเป็นลงอ่ะ ขึ้นเป็นลงน่ะ สมราคาที่เจ๊เล็กบอกไว้ไม่เล่า สลากข้างขวดเบอร์สิบหกนี่มันแหมสุดยอดอยู่แล้ว
Formation
เอา เอาจ่ายบีม
qui a signé cette année en effet son premier contrat pro
สิไม่จ่ายเหรอนั่น
l'équipe du
จ่ายเบอร์ สี่เบอร์สี่เปล่า
V N V B,
นะ
terrain pour le moment.
ตาไม่ค่อยดี
Terrain sur lequel il a remis Elisabeth
เอา เอาเอา เอาลิฟเซตให้
Exactement, mais on ne doit pas être loin d'avoir épuisé tous ces changements sur cette deuxième
ไม่ใช่ควีนนะ ใครไม่รู้ใคร โชว์ น้องบีมไปไหนอ่ะ น้องบีมจะเล็กไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ
En effet, le six de départ, tout simplement, qui est de nouveau sur le terrain du côté du Volero Le Canet.
อ๋อ เขาเอาน้องบีมพัก เหรอ ให้พัก บ้างก็ดี เดี๋ยวเหนื่อย น้องบีมอยู่ป่ะนะ ไม่อยู่นะ ไม่ใช่น้องบีมนะ ไม่เป็นไร แหม
Deuxième manche,
ยี่สิบสิบสองค่ะ
et la capitaine au service.
ก็ต้องเอาไปเซฟไว้แล้วนะ ให้ เพื่อนเล่นบ้างแหละ
C'est tenu par Giardino.
เขาก็มีสำรองนะ
C'est plus euh, Alida Benoît peut-être qui joue pas très bien le coup.
สิบสามยี่สิบ ค่ะเอา เอาเอา
Elle est toute jeune aussi, hein, elle a dix-sept ans.
เอาโดนบุกแล้ว ขึ้นแล้วนั่นเป็นแต้มค่ะ สาม เมตรของเขานี่โห
Entendu, qui essaye de
ดๆอยู่นะ
pousser ses joueuses pour cette première à domicile.
ตัวสูงใหญ่นะ เอานานเซตบอลเร็ว <laughs> ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ อ่ะ คนสวยเสิร์ฟสวยๆ สวยๆ อ้าว
Service.
เซตโอ้ให้ตอนนี้จ่ายสามเมตรอย่างเดียวเลยอ่ะ
Du double changement.
ไล่มาเป็นสิบห้า
Attaque gagnante.
ยี่สิบเอ็ดน่ะ
Elisabeth Iné.
เธอรีบเอาน้องบีมลงมาจ้ะ นั่นนะเอาลงมาแล้วน่ะ ใช่ไหมอ่ะ
Tactique hein, sur
นะ คุ้น คุ้นคุ้น
V N V B encore a marqué dans ce deuxième set
คุ้นมาแล้วค่ะน้องบีมควีนของเรามาแล้ว
avant de l'emporter.
ยี่สิบสามสิบหก เอ้า แหม่ รับไม่ทันค่ะ
C'est tenu du côté du Volero.
สิบเจ็ด ยี่สิบสาม อืม นั่น ยังไม่ตายแหม่ อย่าเพิ่งดีใจ เอาอีกแล้วค่ะ เบอร์สิบ แหม่ ปลาโน้นเบอร์สิบ
De Paradis qui est tenu.
แปดปลานี้เบอร์สิบ
Ça revient avec Elisabeth Iné.
ใช่ไหม โอ้ เลอคาเนตนี่สูงสูงทั้งนั้นเลย
Chaya Ganza,
อ้าว ไม่มี ปัญหากับควีนหรอกเห็นไหม
ça reviendra.
<laughs> ตีไปแล้วเขารับล้นไง น้องบีมเสิร์ฟค่ะ set point
Très expérimenté centrale bosnienne qui a juste ce petit coup de poignet à donner pour euh,
อ้าว แล้วเสิร์ฟดีด้วย อ่ะทีนี้ จบไหมจบไหม
rabattre le ballon dans le camp euh,
ยังไม่จบ
du Volero.
โอ้เธอเซตสวยๆนั่นจบค่ะยี่สิบ
Balle de sept pour le V N V B.
ห้าสิบเจ็ด แม่
Euh, pas concluant.
น้องซีคือนำไปก่อนสองเซตค่ะ
Le de départ
คาเนตเธอลำบากแล้วแหละ
Vettori.
เอาและเสิร์ฟออก ไปค่ะแต้มแรกน้องซีก็ขึ้นนำไปก่อนซะแล้ว
C'est parti pour cette manque d'exécution, malheureusement.
เอาเบอร์สิบแปดอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ประกบกับน้องบีมเราเลย
Gagnante,
เอา หนึ่งเท่ากัน
à l'image de, de celle-ci, on la retrouve. La Biélorusse au service.
เอา under ตี จะตียัง ไงเล่า
C'est tenu pour Madeleine Robinson.
ได้แต่เคาะประคองไปค่ะ
Pichaya de très loin sur le terrain cette attaque.
เขา หวดมา นานดีใจกันยกใหญ่ เลยขึ้นนำเป็นสองหนึ่ง
Très peu de challenge utilisé pour le moment ce soir, pas du tout dans, dans le deuxième set.
แล้วค่ะคาเนต เอา และเป็น เซิร์ฟ เอสอีกอู
On avait vu un
ไปสามหนึ่งแล้วอ่ะ
lors du premier set.
พันป รือเลวเรา
Le Canet dans ce début de troisième set.
เอะ อืม เซิร์ฟเอสอีค่ะ เป็นสี่หนึ่งไอเลย
Demande à son coach euh,
นะ บอลแรกไม่ดีอีกแล้วค่ะเอา
Robinson s'attendait à être couverte par sa, sa jeune libéro qui, euh,
หวดไปค่ะ แม่ สองต่อสี่
par ailleurs, hein, licenciée.
เธออย่าทำอย่างนี้เซ่คนนี้เบอร์สี่เราจำได้หัวสาวน้องมูยอง
Oui, Maëlys Agnès qui avait fait, euh, qui a signé une très, une prestation très propre la
เอาบอล เร็วจ่ายมาแม่
Par euh, Naya
หนีอีกแล้วค่ะ ห้าสอง อะไรกันนี่
Trois points d'avance pour le Canet, cinq à deux.
อ้าว เซตโอ้ไหลหลังแต้มนี้ เขาก็ติดบล็อกรองทันหวดกลับไป เอา โอ้จ่ายไม่ดีค่ะ <laughs> แหมเห็นแล้ว
Elisabeth Siné obligée de pousser cette balle.
ขัดอกขัดใจนะคะแต่ไม่
Mais pas très propre, sauf, sauf si le ballon passe directement en face.
เป็นไรเป็น จังหวะที่เขาไม่ดี ห กสาม
Pas complètement le cas, mais c'était vraiment pas un cadeau pour la malheureuse Elisabeth Iné.
เอา แล้วกัน ตอนนี้มือเซตไม่ค่อยทำงานทั้งสองทีมเลยอะ
Le, le Voléro qui a retrouvé des couleurs dans trois points pour euh,
โอ้ย เจ็ดสามแล้วอะ
les Cantanes.
นั่นเอา
quatre points d'avance, il me semble. En effet, sept à trois.
บอลแรกวินาศอีกค่ะ บุกไป
Très bon départ des,
เป็นแต้ม ค่ะสี่ต่อเจ็ด
des Cantanes dans ce set.
Sur la ligne pour relever les
เอา เธอรับบอลแรกกันให้สวยๆช่ำๆดิเอาแล้วก็เป็นเสิร์ฟเอสค่ะไล่มาแล้วค่ะห้าเจ็ดแหมเธออย่าให้เราใจหายใจคว่ำ
pour de Vandoeuvre, et puis aussi manifestement par un ajustement euh, tactique cette fois.
แล้วเราใจคอ ไม่ดีนั่น นี่ เราง่วงด้วยเธออย่าเล่นให้เราง่วงอ่ะเล่นให้เราตาแจ้งหน่อยนาน ตีออก ไปค่ะ
Je passe du côté du Voléro finalement.
ค่อยๆเบียดแล้วค่ะหกต่อเจ็ด อืม เอาโดนบุกบล็อกไว้สิเธอทะลุบล็อกแล้วก็ออกค่ะ
Le point a été annoncé en tout cas par
เจ็ด เท่ากันนานเสมอแล้ว
Le point qui est
เอาเสิร์ฟไป
bien donné à, à Vandoeuvre.
Et Vandoeuvre qui recolle au score, sept partout.
เอา บุกมาไม่ถนัดค่ะงัดขึ้น
Tout est à refaire pour euh, les Cantanes dans ce troisième set.
อื อ แหมกลายเป็นดีค่ะขึ้นนำอีกแล้วแปดต่อเจ็ดอ้าว under
La Bulgare Vangelia Rafnoshka au service.
เอา เคาะไป
C'est tenu par Robinson.
เขารับขึ้นมาได้ แล้วเขาก็ขวดกลับมาแล้วก็โดน บล็อกค่ะแปดเท่ากัน
Superbe défense d'Amandine Giardino.
แม่เพื่อนน้องบีม
Avec euh,
นั่นเองเอ้า
l'entrée de nouveau de Defne Devrim.
อ้าวสู้ไม่ได้ค่ะโดนน้องซี่กดลงไป
Tenté un service euh,
เก้าเท่ากันค่ะ
smashé flottant, là, plus euh, envolé, mais
อ้าวบุกอีกสักครั้ง หนึ่ง
pas plus de réussite pour l'américaine.
และโอ้มันไต่เน็ตแล้วก็ออกไปค่ะคาเน็ตขึ้น นำอีกครั้งหนึ่งสิบต่อเก้าบุกไปสวยๆค่ะสิบเท่ากัน
Le filet va au
อ้าวเพื่อนน้องบีมเสิร์ฟ เอา เสร็จแล้วอู้เบอร์สิบแปดขึ้นไปตียังรองทันค่ะขึ้นไปหวดบ้างสวยสวยแจ่มแจ่มค่ะหัว
silence dans cette salle
เสาฟาดลงไป
dehors des limites du terrain.
อ้าวแล้วทำไมเป็นแต้มของคาเน็ตล่ะอือ
Et les Cantanes qui reprennent un léger avantage dans ce troisième set.
อ่ะ โดนบุก อีกครั้งหนึ่งโอ้ยหนีไปเป็นสิบสองแล้วสิอย่างนี้โอ้ตายตายตาย ยังไม่ตายเหรอเอาบอลเร็วไปกินบ้างนะ <laughs> ล้มเรเนนาดไปสองคนค่ะ
Euh, en réception à, à la libéro pour Isabella Stimac.
สิบสองสิบ สามยังไล่ อยู่และเป็นเซิร์ฟเอสค่ะ โอ้ยสิบสามเท่ากัน เอาเสิร์ฟ
Stimac qui ne porte pas hein, en maillot de, de libéro, mais là c'est bien joué de Palmer.
สวยๆอีกทีน้องหมูหยอง อื ม
Hein. On a Stimac et euh,
อ้าวแล้วกัน
Giardino.
เขาหวดกลับค่ะ โต้
Une égalité parfaite dans
กลับได้รวดเร็ว
ce troisième set.
อ่ะสิบสี่เท่ากันโอ้เกมในเซตที่สามนี่มันสูสียิ่งนัก
quatorze partout.
เอาน้องบีมจากสามเมตรค่ะดูสิตีเบาๆได้แต้มยังไงนี่แค่เคาะเคาะเท่านั้นเองนะ
Et Kokram en démonstration.
Ce soir.
เขาเรียกว่า
Samuel
มือทองคำค่ะ
frappe.
เป็นแต้มจากควีน
Rôle dans
ควีนบีม ควีนบุรีรัมย์
Thaïlandaise qui n'a pas eu besoin de prendre beaucoup la mesure du championnat français
ค่ะ ขึ้นนำแล้วค่ะ สิบห้าสิบสี่
après une très bonne première rencontre
อ้าว รู้สึกว่าทางสีน้ำเงินจะมีความช้าลงไปนิดนึงแล้วนะ
journée passée.
อ้าว งัดไม่ขึ้นกับ สิบห้า เท่ากัน เริ่มเหนื่อยแล้วแหละ
Indécis pour le moment dans ce troisième set, quinze partout.
แนนซี่ยังไม่เหนื่อยค่ะ นาน
Lisa Pétinet au service. C'est tenu par Maëlys Agnès.
โอ้ อือ
Amandine Giardino qui lui répond.
หวดลงไปค่ะ ขึ้นนำได้อีกครั้งหนึ่ง
Dion.
เอา
Et ça fonctionne encore une fois.
โอ้บอล
Le onzième point
เขา ก็บุกมาหนัก ค่ะสิบหกเท่ากัน
sur le bloc adverse.
Un petit peu plus de variété ici euh,
เอา under
à l'attaque du Volero.
อืม under ไม่ ค่อยดีแต่ว่าแหมแก้ปัญหาได้ดีค่ะ
Ça fonctionne pour euh, le moment.
ต่อบอลไม่ค่อยดี อืม อ่า ตอนนี้เจเล็ก จะอื้อกับ
T B qui ne parvient pas à se détacher pour le moment dans ce troisième set.
อ้าอย่างเดียว นะ อืม อ่า <laughs> โอ้ย สิบเจ็ดเท่าอะไรกันนี่
Un peu défaillante n'avait pas aidé à,
อ้าว
à aller chercher les, les centrales, mais là, la,
under สวยๆ โหต้องตีประคองนะ พอตีประคองได้แต้มกันเล่า
se gêne encore entre Popova
สิบแปดสิบเจ็ด เอ้า
sur ce ballon qui ne semblait pas impossible à défendre.
เสิร์ฟไปแล้ว
Permet à
เอาบอลแรกไม่ดีค่ะ เสิร์ฟดีนะคะ เพื่อนน้องบีมและล็อกเอาท์ค่ะ กลายมาเป็น สิบแปด เท่า อ้าย เธอจะไม่ยอมเลยใช่ไหม เธอจะไม่ยอมใช่ไหม โอ้ และขึ้นนำค่ะ สิบ เก้า สิบแปดเอ๊ะ
Point d'avance, dix-neuf dix-huit.
หรือว่ามันจะมีอีกเซตหนึ่งนะนี่ น้องบีมขึ้นไปตีไม่ให้มีเซตที่สี่หรอกจ้า สิบเก้า เท่ากัน
Le déplacement
ดูซะบ้างว่าใครขึ้นไปตี แหม
soutenir ses joueuses.
เปอร์เซ็นต์การบุกนี่เยอะแน่ๆค่ะน้องบีม
Place de Pimpichaya Kokram
มีตีที่ไม่ได้แต้มไปครั้งสองครั้งเอง อ่ะ
se fermer du côté et Vandoeuvre qui reprend l'avantage.
อ้าว ขึ้นนำเป็นยี่สิบ สิบเก้า ค่ะ โอ้ เป็นโอกาสของเลอคาเนต
vingt dix-neuf.
ยอดมายังอยู่ค่ะ เอาบุกกลับสิ บุกกลับ โอ้โห โดนบล็อกค่ะ กลายมาเป็น ยี่สิบ เท่ากัน ไอ้ยะ
Bonne séquence
อะไรกันนี่
au bloc pour les, les
อะไรกันนี่ บอลเร็วบ้าง นั่นแหละเธอจ่ายบอลให้มันหลากหลาย
Coude à coude, vingt et un partout.
อ้าวยี่สิบเอ็ดเท่า
พอทุบขาดมาสองเซต
โอ
Complètement indécis pour le moment.
เซต้นี้สูสีเฉย
Ce
จะ
เลย
troisième set,
ยังไงอื
คุณผู้ชม
la Française au service.
ม ตอนนี้เขาเปลี่ยน
C'est tenu par Maëlys Agnès.
แผนค่ะ เปลี่ยนแผนน้องบิน เราศูนย์ไปไหนแล้ว
Cherche à Lisa Pétinet.
นั้น หวดลงไปค่ะ ยี่สิบ สอง
Crochet qui a failli mettre
Parmi les, les entraîneurs
อ่ะ ลงไป เสิร์ฟ
principaux du, du volley
เสิร์ฟแล้ว เซตแล้วก็ตี
japonais, c'est cette adresse.
เอาเบาไปนิดนึง อ้าว
Le duo était peut-être
เสียดายค่ะ
en tête à tête avec, avec une de ses joueuses qui n'est pas venue.
บอล ง่ายๆกลาย เป็นรับแล้วก็ล้นไปค่ะ ยี่สิบสอง เท่ากัน อ่ะ
Et la pointue romaine au service.
อืม ขึ้นนำ โอ้
Également héros de Kokram sur le terrain pour euh,
คะแนนบีบหัวใจ มากค่ะนำ อยู่แต้มเดียว ยี่สิบสอง
finir le set et remporter ce match peut-être pour Vandoeuvre Nancy.
ยี่สิบสาม
Deux points.
อ้าว แล้วกลายเป็น ยี่สิบสาม
Match.
เท่ากัน แม่ เลอคาเนตเสิร์ฟมา เอา บุกได้ไหมล่ะ บุกไม่ได้ค่ะ free ball แล้วกันแล้วกัน
Oui, côté euh, du V N V B.
แล้ว ก็ตีลงไป สวยๆค่ะ กลายเป็น set point ของเลอคาเนตแล้วแหม <laughs> แจกแต้มค่ะ ไม่ อยากเล่นเซตที่
La V N V B aimait Tobete, la Mexicaine, la dernière recrue du V N V B qui n'était pas
สี่ค่ะยี่สิบสี่ เท่า กัน เป็น deuce ค่ะ
pour le moment sur
น้องบีมลงมา แล้ว
le français depuis le début de la saison. C'est désormais chose faite.
เอา
Est-ce que ça va payer? Elle est présente sur euh,
เอา บุกไม่ได้ทีนี้ ยังไงยังไง
cette défense en tout cas.
เอา เอาแล้วก็กลายเป็น set point ของเลอคาเนตอีกครั้ง หนึ่ง
Canet, vingt-cinq
โอ้
แกก็ spoil ไว
vingt-quatre.
น้องซี่มา รวน
เกิน
La deuxième.
ได้ไง อย่า รวนสิเอาจ่ายหัวเสาขึ้นไปตีลงไปค่ะตียืดยืดนะยืดมาหลัง
Et la Totova au service, la M V P. Première journée. Zéro.
ยี่สิบห้าเท่าค่ะ เอาเพื่อนน้องบีมเสิร์ฟค่ะ
Margaret Volovic, une autre américaine du V N V B.
น้องโลโค วิด
Au service, vingt-cinq partout.
โอ้ นานตีไปแต้มนี้และออกค่ะ กลายมาเป็นขึ้น match point ยี่สิบหก
Au service.
ยี่สิบห้า
Et des incompréhensions par la suite.
อ่า สวมเสื้อเบอร์หนึ่งนะจ๊ะ
On fait que dorénavant, c'est Vandoeuvre Nancy
เสิร์ฟไป จ้าเสิร์ฟดีๆนั่นเสิร์ฟ ace ค่ะ
dispose de sa première balle de match.
จบเลยค่ะ
ว่าแล้วเชีย <laughs> จบ ไปนะคะ
Margaret Volovic qui ne se trompe pas
ชนะไปสามเซตรวด
โดยทีม นะคะ
et qui finit
เลย
ชนะ
par un ace.
ทีเดียวค่ะ
สามศูนย์
แม้แมตช์
Sept points, il n'y a pas eu débat hormis dans ce troisième set où on a vu que le Voléro allait euh,
นี้น้องบีมเรา ไม่ได้เอ็ม วี พีนะ ไม่เป็นไรค่ะให้เพื่อนได้ บ้างได้ทุ
parvenir à arracher euh, un set au V N V B,
กวิ่ง แหมเดี๋ยวเพื่อนก็ไม่รัก พอดีเลยนะแต่
qui a euh,
ว่าเพื่อนก็มากอดกันนะคะกอดกันค่ะ
vraiment euh, mené les débats cette soirée.
เดี๋ยวแมตช์ถัดไปในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง มาเชียร์น้องบีมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ